ตัวไหนตัวไหนปรับตัวไหนจูน
นี่น้ำมันตัวนี้ที่กรองอากาศคือน้ำมัน ตัวนี้คืออากาศ ถ้าวอดคลายตัวนี้ออกนี่ ถ้าว่าคลายออกหนึ่งรอบจะขึ้นมาสูง คือน้ำมัน ตัวนี้คืออากาศฟังเสียงรอบเครื่องที่ว่าเราพอใจ แค่นั้นไม่มีอะไร
อ่ะลอง จับเครื่อง อ่าบอกเขาว่าสูตรยังไง
อ่าก็ตัวนี้ถ้าเกิดเร่งวอดระคายตัวนอกนี่ตัวที่ชีกรองอากาศนี่คือน้ำมันนี่ อย่างที่บอกไว้ไว้ว่าตัวชีกรองอากาศไม่ต้องไปสนใจ H หรือ L นะ เอาแค่ว่าเนี่ยตัวนี้ชีกรองอากาศคือน้ำมัน ตัวนี้คืออากาศ แค่นั้นเองว่าถ้าเกิดเราปรับน้ำมันได้ปุ๊บเสียงรอบขึ้นมันจะมาสูงสูงมากเลยแล้วก็เรามาไล่ปิดอากาศอีกนิดนึง แค่นั้นแล้วก็เร่งไม่วอดเอาแค่เร่งไม่วอดแค่นั้นแหละ
อ่าดึง
โอ้ยตัวนี้ติดง่ายมันใส่รีด
อ่าลองเครื่อง เอาจับจับ อ่า
ตัวนี้เปิดหัวเกียร์รอบมันเลยไม่สูง
โอเคนะคะการปรับจูนคาบูเลื่อย จะสูตรนี้เลยค่ะ ว่า
ก็มีแค่นี้น้ำมันกับอากาศตัวเนี้ย ตัวที่กรองอากาศ ตัวที่กับตัวเราเนี่ย คือน้ำมันตัวเนี้ยคืออากาศ ไม่ต้องไปสนใจว่าจะ H จะ L อันนี้คือว่าไม่ใช่สูตรของผม ผมรู้อย่างเดียวว่าตัวด้านนอกกับที่กับตัวเราเนี่ย คือน้ำมัน ตัวในคืออากาศ แค่นี้แหละครับผม
ค่ะ ขอบคุณค่ะ กิ้วกิ้ว